สักคิ้วลายเส้นสามมิติหกมิติกับสักคิ้วแบบสไลด์ต่างกันยังไง นี่ก็เป็นคำถามยอดฮิตอีกหนึ่งคำถามนะคะหลายท่านอาจจะรู้แล้วนะคะแต่ก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังไม่เข้าใจว่าการสักคิ้วลายเส้นสามมิติหกมิติกับการสักคิ้วแบบสไลด์มันต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ การสักคิ้วนะคะสมัยนี้นะคะปัจจุบันนี้นะคะปี สองพันยี่สิบ แล้วอ่านะคะบอกไว้ก่อนนะคะบอกปีไว้ก่อนเผื่ออาจจะมาดูย้อนหลังกันเดี๋ยวจะงงนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะมีการสักคิ้วออกมาหลายรูปแบบมากมายนะคะแตกแขนงออกไปเยอะแยะมากมายซึ่งก็ตามพัฒนาการตามวิวัฒนาการของแต่ละยุคแต่ละสมัยกันไปนะคะแต่อาจารย์ตอนนี้นะคะอาจารย์จะขอมาแยกเป็นสองแบบนะคะก็คือแบบลายเส้นกับแบบสไลด์ค่ะแบบที่หนึ่งเลยนะคะการสักคิ้วแบบลายเส้นก็คือแบบสามมิติหกมิติที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะในวงการสักคิ้วหรือนะคะคุณลูกค้าก็รู้จักหลายท่านที่รู้จักแล้วนะคะแต่หลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้จัก บางที่นะคะก็อาจจะเรียกว่าแปดมิติสิบสองมิติเก้ามิติอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือ microblading ซึ่งนะคะเป็นเทคนิคการทำคิ้วที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะตัวนี้นะคะทั้งหมดทั้งหมดนี้ที่พูดไปคือการทำคิ้วงานลายเส้นงานลายเส้นก็คือทำเหมือนเป็นขนขนคิ้วนะคะเหมือนขนคิ้วขึ้นมาเป็นเส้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 นแทรกไปกับขนคิ้วจริงอ่านะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำไปแล้วเนี่ยก็จะเหมือนเป็นขนคิ้วเราจริงๆขึ้นมาอ่าแต่ก็จะจัดทรงให้เป๊ะให้สวยตามความต้องการของคุณลูกค้าแต่ละท่านไปนะคะ การทำคิ้วลายเส้นนี้นะคะก็จะทำเสมือนขนคิ้วจริงมากที่สุดทำไปแล้วจะดูเป็นธรรมชาติเหมือนเป็นขนคิ้วอ่าไม่ได้เหมือนเขียนคิ้วนะคะเหมือนเป็นขนคิ้วจริงอ่านี่ก็คือการทำคิ้วลายเส้นสามมิติหรือหกมิติหรือ microblading ที่เขาเรียกกันทั่วไปค่ะและนะคะการทำคิ้วแบบสไลด์อ่าแบบสไลด์คือการทำแบบทึบๆอ่าทึบๆแต่บอกก่อนนะคะงานสไลด์จะไม่เหมือนงานคิ้วถาวร งานคิ้วถาวรคืองานสมัยก่อนรุ่นคุณแม่รุ่นคุณป้ารุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายรุ่นนั้นนะคะ จะเป็นทึบทั้งหมดตั้งแต่หัวถึงหางเท่ากันแต่งานสไลด์ปัจจุบันนี้นะคะคือการทำคิ้ว เหมือนเขียนคิ้วหัวจางหางเข้มไว้ก็คือไล่จากอ่อนไปเข้มตั้งแต่หัวคิ้วนะคะอ่อนกลางเข้มไล่ไปอ่ะมีการไล่แรงเงาเฉดสีให้ไล่ระดับให้ดูเหมือนเขียนคิ้วไว้สวยๆอ่านะคะก็จะเป็นอ่อนกลางเข้มแบบนี้อ่านะคะนี่คือเรียกว่างานสไลด์แต่เดี๋ยวบอกก่อนนะคะงานสไลด์ก็จะแตกแยกออกไปอีกหลายอย่างเช่นกันนะคะอ่างานสไลด์ก็จะมีการสไลด์อ่าสไลด์ ombre อ่าสไลด์สีฝุ่นอ่านะคะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการสไลด์ ชื่ออะไรก็แล้วแต่ มันคือไม่มีเส้นอ่าเข้าใจเป็นตรงนี้เข้าใจตรงกันนะคะจะได้เข้าใจตรงกันนะนะคะ สไลด์คือไม่มีเส้น อ่ามันจะเป็นเหมือนเขียนคิ้วแรงเงาไว้ฝุ่นๆฟุ้งๆบ้างหรือแรงเงาเป็นสามเฉดสามเฉดสีอ่อนกลางเข้มไปอย่างนี้นะคะหรือจะตีฟุ้งข้างบนอ่าเป็น ombre ก็คือข้างล่างเข้มข้างบนอ่อนอย่างเงี้ยค่ะอ่า คือไม่มีเส้นอ่า อยู่ในกลุ่มของงานสไลด์ทั้งหมดอ่าอาจารย์ขอจำแนกไว้สองกลุ่มนะคะก็คือ งานที่ไม่มีเส้นคืองานสไลด์อ่าเรียกง่ายๆแต่จะสไลด์แบบไหนเท่านั้นเองนะคะเป็นสไลด์ทึบทั้งหมดอ่ะสไลด์หัวจางหางเข้มสไลด์ข้างล่างเข้มข้างบนอ่อนอ่ะสไลด์สีฝุ่นว่าไปนะคะนะคะหรือจะเป็นงาน dot ทั้งคิ้วเลยก็จะเป็นคล้ายๆทึบเหมือนกันแต่ก็จะเป็นเหมือนเหมือน เหมือนฟุ้งๆไว้อ่ะเอาง่ายๆนะคะหลายท่านอาจจะงงอาจารย์ยิ่งพูดเยอะหนูยิ่งงงค่ะอ่ะเอาเป็นว่างานสไลด์คือไม่มีเส้นอ่ะเหมือนเขียนคิ้วไว้สวยๆแบบธรรมชาติ สรุปนะคะงานทำคิ้วลายเส้นคือเป็นเส้นๆเหมือนมีขนขนอ่าเหมือนมีขนอ่าไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่คืองานลายเส้นอ่าส่วนงานสไลด์ก็คือไม่มีเส้นจะเป็นเหมือนเขียนคิ้วเหมือนแรงเงาไว้เหมือนเขียนคิ้วไว้แล้วอ่านะคะเพราะฉะนั้นสองอันนี้แตกต่างกันนะคะหลายท่าน ที่มีคำถามค้างคาใจอยู่ก็ได้ฟังคลิปนี้แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะคะที่ยังสงสัยอยู่ที่ยังอยากจะไปสักคิ้วแต่ก็ฉันไม่รู้จะทำอะไรอะไรคือเส้นอะไรคือสไลด์มันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงอ่ะนะคะวันนี้ก็ได้คำตอบกันไปแล้วนะคะก็ฝากกันไว้นะคะ ความรู้ดีๆนะคะมีไว้แบ่งปันหากท่านใดนะคะสนใจข้อมูลข่าวสารความรู้ดีๆแบบนี้นะคะสามารถติดตามอาจารย์ณัฐได้ที่นะคะช่อง YouTube Channel อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอช์นะคะ Facebook Fanpage อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอช์สอนสร้างอาชีพค่ะและ Facebook Fanpage ของสถาสถาบันอาจารย์นะคะนัตตี้คิ้วสามมิติค่ะก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะถ้าหากท่านใดนะคะสนใจหรือนะคะอยากจะติดต่ออยากจะสอบถามข้อมูลอะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถสอบถามอาจารย์ได้เข้ามาได้ทุกช่องทางเลยค่ะวันนี้ก็ขอตัวกันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย